วันนี้วันนี้ก็ที่บันทึกนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านของละพีเลขกุลรูปสาวซึ่งให้การรับรองเป็นอย่างดีขอย้อนเข้าประวัติการเดินทางม,มานี่ <c oughs> วันที่23เมษายน2521ออกจากอำเภอทุ่งสงตั้งใจจะมา หัตใหญ่คือพักที่หัดใหญ่ก่อนแต่ก็คิดว่าถ้าพักที่หัดใหญ่ล้วมายาลาการเดินทางมันก็จะยาวเกินไปหากลับไปจะไปพักที่หลังสวนเกรงว่าอย่าขํานี่จะดึกดังนั้นจะได้เปลี่ยนแผนจากการออกที่หยุดสามแทนที่จะพักหักใหญ่ห้าพักที่สงขา ก็เป็นการเดินทางทางมาบ้านละพีเลขกุลที่จังหวัดยะลาเจ้า,จาของบ้านนั้นสองคือท่านคุณหมอปริทยิ์และก็ะพีเลขกุลรูกรักทางสองเป็นคนดีมากจัดสถานที่ไวโอโถงการเดินมาก็รู้สึกประมาด้วยความสะดวกที่งระยะทางมีการสนใจกันนิดหน่อย สำหรบบผู้ควบคุมรถคือคุณเมย์คุณสมบูรณ์เอียงสมนึกทั้งนี้มีแล้วก็วิวัตรวิชัยและทัตทีแล้วก็วะะกจาก่จาจ่าสิบเอกของกองบัญชาการทหารสูงสุดตั้งคุมรรนรสแลนแต่หมดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมรถ โดยเฉพาะเอียงเป็นเจ้าหน้าที่เป็นในช่างใหญ่สำหรับแก้ไขรถเวลาที่ไขข้องต้าสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยของเธอเธอเก่งมากจัดว่ามีความสิภาพมากในเรื่องนี้สําหรับผูน้นวยการในการดูรถก็คือมีมีภารก,กิจมากในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่การคลังก็ได้แก่สมบูรณ์เวสารชานนท์ เป็นคนรับผิดชอบในการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงินทองทั้งหมดปรากฏว่าคนทุกคนต่างรับผิดชอบกันเต็มกำลังน่าสรรเสริญและเวลาลูกทุกคนก็เช่นเดียวกันต่างรับภาระหน้าที่อยู่ในวาดอย่างดีก็ดีใจมากแต่อาจจะมีคนบางคนใช้จริยาใช้ปากที่ไม่สุ่คนอาจจะมีหลงเหลือมาบ้าง จะมีใครร้บ้างพ่อก็ไม่ทราบแต่ขอเตือนไว้ว่าจะไปทางไหนก็ตามภาระใดๆที่เราไม่มีส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างงานด้านเทคนิคเรื่องรถเรื่องรานี้ถ้าเราไม่เป็นปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจการไปตามเรื่องอย่าไปยุ่งกับเขาจะเป็นการทําลายกําลังใจพ่อเองถึงแม้ว่าจะจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้นําทาง ทาง,งานจะพาะกิจทุกอย่างพ่อมาอยู่กับเขาปล่อยตามความสามารถไม่ฉะนั้นเขาจะเสียกำลังใจเดินทางจากอำเภอทุ่งสงก่อนจะเดินทางออกมาก็ปรากฏว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่ารโงเปรมเข้าชายคนหนึ่งแล้วต่อมาท้าวมาหาพรรมแล้วต่อมาท่านหนึ่งเรียกว่าเจ้าขอเสือแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเทวดา มีนาว่าเจ้าพ่อเสียทำมาเข้าส่งก็รู้สึกว่าท่าทางการเข้าส่งเจ้าว่าเขาหลอกเขาหลวงไม่ได้เพราะมันเขาไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้สินเลยอ่อนอย่างหนักการส่งมีคนเลื่อมใสามากท่านเจ้าของพวกร่างกายผู้ส่งก็ไม่ได้สินจ้างรางวัลเสียกายงานที่จยบึงได้สําหรับตนแต่ว่าน้ําใจเป็นกุศลยอมทําให้ เรื่องการทรงนี้พ่อก็ไม่แปลกใจเราจะมาว่ากันไปถึงว่าเขตอำเภอทุ่งสงรือว่าบ้านเหนือคลองอำเภอประแสงอำเภอฉวางอำเภอเอวียงสะดินแดนส่วนนี้เป็นดินแดนประวัติศา,ศาสตร์ที่เราทราบกันมาแล้ว ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรวมคนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่น่าหนักใจมากแล้วเวลานี้กระบ,บี่กับพังงาก็เริ่มงานอีกแล้วอาตรังและพัทลุงก็ยุ่งเหมือนกันยันมาจังหวัดสงขลาก็น่าคิดจันไปทีดูยทีจังหวัดยะลา ือจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสที่เราจะต้องผ่านย่านอำเภอเบตงก็เช่นเดียวกันเรื่องความในเรื่องยุ่งทังหล,หลายเรียวเหล่านี้นั้นเพราะความไม่เข้าใจกันเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสําคัญมีความสําคัญเพราะว่าในสมัยพระเจ้ารามคาแหงนั้นท่านยึดได้ถึงสิงคโปร์ ถ้เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านไม่ได้ตีไปถึงสิงคโปร์ท่านตีเข้ามายึดครองนรสีน,นครศรีธรรมราชเมืองเดียวเท่านั้นท่านก็ได้ไปถึงสิงคโปร์จะเห็นว่านับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาถึงสิงคโปร์ในเวลานั้นทุกเมืองในเขตนั้นทั้งหมดเป็นเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จัดว่าเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจไม่น้อยและก็มีทรัพยากรมากความจริงภาคใต้คนภาคใต้ไม่จนเหมือนคนภาคเหนือหรือภาคกลางาคอีสารทั้งนี้พ่อใหร่พ่อเดินไปที่ไหนไมันก็เป็นเงินบินทองทำการรับจ้างกันขุดดินวันราคาท้งวันละหกสิบบาท บ้านเราถ้าจ้างสามสิบบาทเราก็พอใจแต่ที่นี่ธรรมดาธรรมดาเขาจ้างกันแล้ววันละหกสิบบาทแต่ว่าท่านผู้ทำก็ต้องคิดทำนิดนิด,นดหน่อยหน่อยเพราะเงินมีใช้มีสอยท่านก็หยุดแล้วไม่มีถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็ทำใหม่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่หาเงินง่ายในสมัยที่พ่อเป็นเด็ก ภาพของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เ้าถือว่าเรานอนอยู่ในกองเงินกองทองจะหามอะไรก็หาได้สำหรับเมืองนครศรีธรรมราชนี้ท่านกล่าวว่าชาวปาตรีบุตรทมบยิกครองไว้ก่อนในสมัยก่อนโน้นน่าพว่าคนจะเป็นก่อนพุทธกาล ในระยะช่วงหนึ่งจึงมีนามว่าชาวปาตลีบุตรอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็มีอนาเขตไปถึงจังหวัดภูกเก็ตที่รู้นี่ไม่ใช่นังสีเขาไปเดินเลน่นอยู่ที่จังหวัดภูกเก็ตก็มีผีมาคุยให้ฟังนี่เขาเรียกกันว่าประวัติศาสตร์ผีแต่นครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่ง คือเมื่อพระราชการที่หนึ่งสมเด็จพระยาเจ้าไปสมเด็จเจ้ายามหากสรศึกเมื่อยึดอำนาจอะไรละ่ะกรุงธนบุรีได้แล้วจับพระเจ้าตากสินปลงพระชนคือประหารชีวิตฆ่าตายง่ายๆไม่อยากนักเพราะคำสั่งเขาว่าเขาพระปรากฏว่าข่าวขพระเจ้าตากสินที่วงคต พระถูกราชการที่หนึ่งคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกสร้างประหารก็ในช่วงระยะเวลาคืนนั้นก็ปรากฏว่าปีศาจเขาไม่เจ้าตากสินมาปรากฏที่เมืองปากท่อเพื่อในเขตราชบุรีอำเภอปากท่อหลังจากนั้นอยู่ที่ปากท่อพอสมควร ปีศาจก็าไว้เจ้าปาตากิินถ้ามีสภาพเป็นพระก็มาปรากฏขึ้นในนครศรีธรรมราชจำบรรสาอยู่เลยทำท้ำพรมนะอะไรพรมก็ไม่รู้มาหาพรมก็หรือไม่รู้ก็พรมๆก็อะไรกันเลยน้ำตกพรมไปหน่อยหนึ่งในที่นั้นมีถม้ำแล้วก็มีกระท่อมอยู่ข้างหน้า เป็นบริเวณที่เงียบสงัดสมัยนั้นเป็นป่าชัดยากกับการเดินเข้าไปถึงเป็นที่สงัดไม่ล่อตาคนก็ต้องคิดปรากฏว่าปีศาจพระเจ้าตากสินนี่ศักดิ์สิทธิ์มีเนื้อมีหนังเหมือนกับคนธรรมดาแต่ว่าจะใครไปถามนะว่าพระพุทธยอดฟ้าทัา้งข้าแบบไหนที่ด้ตายแบบนั้น อันนี้ตังเขงาก็หยับกันนิดหนึง่งเพื่อความเข้าใจที่เขียนไม่แล้วว่าพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกไม่มีใครเป็นขบฏและก็ไม่มีใครตายข่าวนี้มาจากผีเขาพระเจ้าตากสินแล้วก็ผีเขาพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกที่เรียกว่าผีก็เพราะว่าคนเอ็นมองมากืเห็นนี่ เวลาที่ท่านมาบอกจะไปหาว่าพ่อเข้าฌานสมาบาัติจะคิดว่าพ่อเป็นคนมีตาทิพย์ท่านมาท่านแสดงตัวให้ปรากฏเราจึงเห็นเวลาท่านแสดงตัวให้ปรากฏก็เห็นชัดเล่ากันไว้สักหน่อยจะต้องไม่ต้องไปหาหนังสือฉบ,บับนั้นอ่านมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ วันหนึ่งพระเจ้าตากสินทรงสนเด็จประทับอยู่ในห้องเจริญพระกรรมฐานเวลานั้นเป็นเวลากลางวันโรงทรงฉลองพระองค์ขาวเอนุ่งผ้าขาวห่มสบายเฉียงขาวมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานไปตามจะสมเด็จจ้บยามาหากษัตริย์ส,สิทค,คือพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลก เวลานั้นมีตำแหน่งคล้ายๆมหาอุปราชเข้ามาเฝ้าเพราะว่าบรรดาศักดิ์สมเด็จเจ้าพญานี่มีสิทธิ์จะสั่งฆ่าคนได้ก่อนกราบทูลมีอำนาจคล้ายๆพระมหากษัตริย์แล้วมีบางอย่างที่ต้องผ่านพระมหากษัตริย์ในงานที่จะสั่งสั่งประหารชีวิตคนนั้นทำได้ทันที เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินเมื่อสั่งให้พระพุทธยอดฟ้ามาเฝ้าเป็นเพื่อนเก่ากันสั่งเลยว่าให้แต่งชุดรบให้ครบถวนและขัดดาบมาด้วยพระพุทธยอดฟ้าได้ฟังก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่อาการข่าวคราว,าวทั้งหลายมันก็เงียบนี่สงครามอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนพระองค์จะได้สั่งแบบนี้เพือาศัยความจงรักภักดีของสมเด็จเจ้าพระยามาหากษัตริยสศึก ที่มีกับพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งท่านที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ยอมรับนับถือเคารพความจริงคนโบราณนะมีความกระตันยูรู้คุณเมื่อมาถึงแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าตากสินเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวตกใจเห็นว่าคุณจะไปชมอาหมา่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่มีใครเลยพระวุฒิยอดฟ้าจุฬาโลกเห็นว่าเป็นการไม่สมควร ทีพระบาทสมเด็ดจพระย่หัวพระทัตอยู่แต่พระองค์เดียวแล้วตัวเองจะขัดดาบก้ามาอย่างนั้นไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งยิงถอยหลังไปทําท่าจะถอดดาบถอดดาบออกทั้งฝกักไม่ถอดจะพระคมออกมาขยับจะขยับจเจ้าดาบออกพอดีก็เจ้าตากสินมหาราชถิงขา้าพอดีพ่อไม่ขอใช้ราชาศัพท์ เองแต่บ้าเอางใครด้วงเลยเออเข้ามาสิเอาดาบเข้ามาด้วยอย่าออกพระวสุสมเด็ดจัมยามหากษตรศิกก็หมอบเข้าคลายเข้าไปเฝ้านี่ก็ถอดดาบออกวางไว้หากอยู่ใกล้ประตูโตก็คลายเข้าไปพระเจ้าตาสินมาราชมีพระราชดำรัสตัดว่าด้วงเอาดาบเข้ามาใกล้ สมเด็จจัยามหาการศึ์จึงได้มือกระทุ่งดาบออกไปเสนอกประตูเลยแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งมาเก็บดาบไปเมื่อเข้าไปใกล้ไม่มีใครพระเจ้าเต๋าสินมหาราชก็ตัดถามมันด้วงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมพระจัารยาสมเด็จจัรยามหาการศึ์ก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตาสิง์ก็บอกว่าดวงไม่ได้อกนะดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่ามันมีความจําเป็นมากดวงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันนะ่ะเป็นพระเจ้าแผนดินที่ยากจนที่สุดไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเพราะว่าการเป็นพระเจ้าแผนดินฉันไม่เสืบเชื่อสายมาทรัพย์สินนั่นหลายมันก็ไม่มี เวลานี้ฉันเป็นหนี้ใครการไม่ได้ให้เบีย้ยวัดเกินปีเขามากเงินที่เราจะใช้กันอันรจริงการควบการปกครองประเทศนี่ไม่ใช่เงินมากจริงๆก็ต้องจูกู่เจ้าสัวเข้ามาจากเมืองจีนนี่อีกไม่ช้าเขาจะมารับเงินเก่าพร้อมกระดกเบีย้ยแล้วก็ให้เรากู้ใหม่การรับเงินเก่าเพียงแค่ต้นทุนเราก็ไม่มีให้เขาแล้ว ให้เขาไม่พอแล้วแถมดอกเบีย้ยอีกฉันจะเอาที่ไหนแล้พวกข้าราชการของเราก็ไม่ได้จ่ายกันรบราข้าฟันทํางานกันหนักทันเป็นหนี้เขามากเวลานี้เขมรเขาหมดฮิตทยศด,ด้วงจงยกทัพไปที่เขมรแล้วก็ลูกชายฉันไปด้วยถ้าหากว่าถ้ายึดเขมรได้ลูกชายของฉันอย่าเข้ามาเลยให้ครองอยู่ที่เขมร ได้กลับเข้ามาที่นี่ด้วงจงมายึดพระนครฉันจะทําเป็นฉันจะบวชพระทาเป็นบ้าใน,นก็ด้วงก็กําจัดฉันออกจากราชสมบัติเท่านั้นก็พอในที่สุดในเมื่อฉันพ้นอำน,ำนาจตำแหน่งจากพระมาหากษัตริย์ในก็ด้วงไม่ใช่เป็นคนรับโอนเพราะโยนด้วงยึดอำนาจได้ล้มกษัตริย์ไปไอ้นี่เก่าทั้งหลายก็เป็นวันเลิกกันเพราะด้วงมาดีโก นี่พูดกันเพียงเท่านี้ก็พอรู้เป็นอันว่านโยบายนี้ทั้งหมดเป็นไปตามพระราชประสงค์แต่ว่าผิดพระราชประสองค์อยู่หน่อยเดียวที่ไปตีเขมงเท่านั้นไม่ทันจะจบพิะยาสันที่อยู่ในทางนี้เกิดขบุตขึข้นมาเช่จริงๆจ,จับพระเจ้าตากสินแล้วก็ยึดอำนาจจับประกาศตนเป็นปกษัตริย์ ต่อมาพระยาไรไม่ทราบอยู่ที่นครไาจสีมาเป็นหล้านชายพระพุทธยอดฟ้าอยู่ลาโลกยกทัพเข้ามาจับพระยาสันบุรีเมื่อพุทธยอดฟ้าทราบเรื่องอยุ่งอย่างนี้ก็จําเป็นจะยกทัพกลับ,บนี่ไอคนที่มันไม่รู้จักพอมันเป็นอย่างนี้ การเข้าไปจับพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นความจริงมันเป็นนโยบายที่ตกลงกันระหว่างพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกถ้าหากว่าไม่ตกลงกันจริงๆแล้วไม่ตกลงกันไว้ก่อนคนอย่างพระเจ้าตากศินยังมีพิมมือแล้วก็ยังมีคนที่มีความจงรักภักดีอยู่มากพระราชาอยู่ที่ไหนก็มีหน่วยรักษาพระองค์ที่นั่น ถ้าไม่เป็นเรื่องตกลงกันแล้วก็จับกันไม่ได้ย,งไงยังไงก็แหลกในที่สุดพยาสันนั่นนะจะต้องตายในการที่เข้าไปจับไง่ายๆนี่ต้องมีความรู้สึกว่าต้องมีอะไรกันอยู่ก่อนและมาตอนหนึ่งที่คนคิดว่าพระเจ้าตากสินนั่นบ้าเอาพระเข้ามาบังคับให้พระไหวแต่ความจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่ท่านเล่าสู่กันฟัง พระที่กระทาความผิดให้ไปนําตัวเข้ามาในพระราชฐานแล้วว่าเก็บพระไว้ในที่ลับเอานักโทษที่เอามากโกนหัวแล้วให้นุ่มผ้เหลืองแลว้วเขียนให้ประชาชนดูบอกว่านี่แม้แต่พระทําความผิดยังต้องถูกลงโทษถ้าพวกประชาชนนั้นหลายที่ไม่ได็พระมีความผิดจะต้องตาย ไอ้ข่าวนี้ก็เลอไปหาว่าพระเจ้า,าต่างสิน,นบ้าเคี้ยงกันทั้งพระกับทั้งเจ้าอันนี้เป็นอาการที่สแสดงออกให้คนก็คิดว่าพระอ,องค์เสียพระสติจริงๆต่อมาเมื่อพญาสั์เข้าไปจับจึงได้จับ,จบ,จบงได้ง่ายตามนโย,ยนบ,บายแล้วก็ไปขังไว้ที่วัดราขงังในที่สุดพญาสันบุรีก็กำเริบไม่รู้เรื่องความเป็นจริง ย่ายึดอำนาจครองแผ่นดินเสียเลยจะไม่ยอมให้แผ่นดินกับใครทั้งหมดนั่นน่ะเก่งมากในที่สุดความโลภยงฆ่าคนชั่วคือพบญาสันบุรีก็ต้องตายเมื่อสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุลาโลกเห็นบ้านเมืองยุ่งเหยิงผิดไปแบบนั้นก็ต้องยกทัพกลับมาถึงที่วัดสเกตพักทัพอยู่สเกตแต่เดิมทีเชื่อววัดสแก พักทับอยู่นั้นมีอันนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเชิญขึ้นครองราชเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าตากสินก็บา้าเสแล้วระยาสันบุรีคิดนขบถอยยศถูกจับได้โพธิยดฟ้าจึงทรงอะไรเขาเรียกว่าสระผมที่นั่นนะสระเกศาสระเกศสระเกศสะเกศาคือสระ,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 ะผมแต่งตัวอาบน้ําที่นั่นเสร็จแล้วจึงขึ้นเ,เด็กเข้ามาถึงกรงธนบุรี วัดนั้นจึงมีนามใหม่ว่าวัดสักเกตและเข้มาถลงลาดพิจารณาความผิดเขาไม่เจ้าตากสินว่าบ้าใบกระทําทความชั่วเขี่ยนตีก็ททางพระจึงได้สั่งประหารชีวิตการประหารชีวิตพระราชาสมัยนั้นก็ใส่กระสอบพบได้ท,นทอนจัน เดิมดีเดียวเขาจะต้องการนักโทษที่ถึงประหารชีวิตเอาตายแทนใส่กระสอบออกไปจากที่รับจะรู้ว่าใครเป็นใครเลกรยกระทบไปตายศพก็โยนฝังไปมันก็หมดเรื่องแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีความจงรักคกดีแด่พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นราชวันลกหาเล็กพวกไรชิดขออาสาตายแทน ในที่สุดคนนั้นก็จําเป็นจะต้องตายเพราะไม่ตายเดี๋ยวปากแกม,มากจะพูดไปว่าเรื่องฆ่ากันไม่เป็นความจริงมันจะยุง่งในที่สุดก็ต้องฆ่าเอาแกใส่กระสอบไปแทนฆ่าแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชอาศัยพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกเวลากลางคืนใช้ขบวนห้อมล้อมกันไปใช้ภาณบรรทุกไปเอาไปเก็บไว้ที่ปากทอ่อ เพราะฐานที่ตรงนั้นสร้างไปก่อนแล้วเรียบร้อยถ้าคิดป่าพ่อพอสมควรต่อมาพระเจ้าต่างสินมหาราชคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ลี้ลับอาจจะมีคนรู้เห็นได้สมัยนั้นมันก็เป็นป่าพอสมควรยิ่งเขายยายไ,ไปที่นครสีธรรมราชไปเลยแม่น,น้ำไปเลยน้ําตกอะไรพรมก็มาสักชื่อพร้มก็แล้วกัน น้ำตกพรมเลยเข้าไปเป็นป่าชัดเวลานี้เข้าไปยังรู้สึกสงัดสงัดมันยังเป็นป่าเป็นที่รับจริงๆเวลานั้นถือว่าเป็นป่าดงดิบแล้วก็เป็นถ้าเล็กๆไม่ทีไม่มีใครไปเป็นอันว่าพระเจ้าตาสินมาราชจะต้องตายเพราะเพราะกระลับสั่งเท่านั้นไม่ได้ตายเพื่อการถกฆ่า เพรานันว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ทราบมาจากผีลูกรักจริงไม่จริงเพียงใดก็ช่างต่อมาพระเจ้าต่อมาข่าวว่าพระเจ้าตัดสินชินทีนสิบงคตเพราะพระพุทธยอดฟ้าอยู่ลาโลกสั่งประหารชีวิตต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ แล้เรียกมาถามว่าจะรับเหียการด้วยหรือว่ายัางไงลูกชายทั้งสองคนก็นบอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วยฉะนั้นวพตุิยศฟ้ายัางจัดสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตัดว่าฆ่าบวแล้วจงหย่าไว้ใหญ่จะเป็นภัยทีหลังสั่งประหารชีวิตจะไม่ทราบว่าใครตายแทนสองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นี่นครศรีธร,รมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นในคนครสีธรรมราชเป็นผีมีเนื้อคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอกที่ไม่บอกไม่อยากบอกเป็นได้รับรายการอยู่ที่นครรีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่คนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อตกตับต,ต่างประเทศนี่สำหรับเรื่องราวที่เราผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนครศรีธรรมราชในเขตนี้ก็ยังมีเมืองสําคัญอีกสองเมืองสามจุดคือเมืองเดียวแต่ว่าตั้งเป็นสามจุดที่เรียกว่าเมืองคนริงซึ่งอยู่ในเขาปรากฏว่าเมืองคนชิงนี้มีลําน้ําเล็ดลอดตลอดกันเข้าไปถึงตามลําดับมีจุดเป็นที่อาศัยใหญ่ๆสองจุดเป็นเมืองเกา่ามีทรัพยากรมาก เมืองคุณจชิงนี้เดิมทีเดียวเจ็กมายึดอยู่แก่ตั้งแฝงคารบ้านเรือนคล้ายๆพระราชฐานแต่เวลานี้เราเข้ากันไปไม่ได้เพราะคุณจริงกลายเป็นคุณชังเพราะว่าคุณจิตจงจิตแก่ยอยู่ที่นั่นเกควบคุมกําลังทหารพิเศษขั้งแก่กว้ใครเข้าไปไม่ได้ถือว่าเป็นเมืองพิเศษ สำหรับเมืองคุณชิงนี่มันพุ่นแลงกวาน่าคิดว่าทัพภาคสี่ตามข่าวนองเสือพิม์พเขาบอกว่ายึดเมืองคุณชิงได้แต่ในที่สุดกลับมาใหม่กลายเป็นคุณชิงที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านก็เลยไม่ทราบว่าข่าวนั้นใครเป็นคนให้ออกไปใครจะผิดใครจะถูกอันนี้ไม่รู้น้องเสือพิมพเระคมข่าวกันในสมัยนั้นบอกว่าคุณชิงแตกแล้ว พวทัพผ้าสีได้แล้วคอหนังก็ทำการต,รต้มตีคุณชิงยับเยินคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดต้องหนีร่นไปอยู่ที่อื่นแต่ข่าวนั้นอาจจะเป็นความจริงแต่ว่าการตีคุณชิงแตกไม่ยึดคุณเทิงไม่ชิงไม่ยึดคุณชิงไว้คุณชิงก็ต้องกลับมีอำนาจใหม่เช่นเดียวกับผู้ผ่านสมัยที่ยุทธศาสินนำกำลังเข้าไปสามกองร้อยตีผู้ผ่าน ราบตั้งแต่ต้นจนปลายแต่ในที่สุดไม่ทราบว่าใครสั่งถอนกำลังทหารเป็นว่าภูพานก็เกลยกลายเป็นภูอันตาพานใหม่และเป็นภูอันตาพานที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่าเก่ามากเป็นการยากกับการปราบปรามอรบัรดาลุกรักรงหลายเหตุท่างหลายเหล่านี้ฟังแล้วก็จงจำจำไว้ด้วยช่วยแกงคิด ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆที่พ่อกล่าวมานี่อย่าไปยืนยันอย่าไปโต้เถียงกับเขาเพรา,าะเราได้มาจากคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนังดีไม่ดีก็อย่าหาว่าบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมดเป็นคนบ้าคนหลังจะไม่เกิดประโยชน์โทษที่จะพึงมีนั่นก็คือความเดือดร้อนเพราะการต่อรอต่อเถียงการทะเลาะซึ่งกันและกัน พ่อมองมองดูเวลาที่ให้ไว้แล้วนั้น28นาทีมันก็หมดแต่เพียงเท่านี้สําหรับเรื่องราวของเทพนานี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี